สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจิ๊บมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าคุณครูมีนิทานเรื่องอะไรมาให้เด็กๆฟัง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปตั้งใจฟังกันเลยค่ะ
เรื่องโดยน้านกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักแม่ เพราะแม่ยิ้มสวย และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ร้องเพลงเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ว่ายน้ำเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ใจดี และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยปกป้องฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบทำให้ฉันสะอาด และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยดูแลฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบเล่นกับฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบกอดฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ของฉันที่สุดในโลกเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะนิทานฉันรักแม่ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่กันนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ